สวัสดีครับพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ เราจะมาคุย ปัญหาเรื่องของ ระบบ สารสนเทศ Welfare และ e-Social Welfare แจ้งว่า เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง บัญชีติดเงื่อนไข จ่ายไม่สำเร็จในเดือนมิถุนายน อันนี้เป็นระบบของ Welfare กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น e-Social Welfare ตรวจสอบ เหมือนกันครับ สรุปสาเหตุการโอนเงินไม่สำเร็จ สาเหตุการโอนเงินไม่สำเร็จ เลขที่บัญชี นะครับ เลขที่บัญชีเนี่ย ไม่ถูกต้อง บัญชีติดเงื่อนไข จึงไม่สามารถโอนเข้าบัญชีนี้ได้ เรามาดูบัญชี เก้าแปดหก ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ดแปดสอง บัญชีของเขา เก้าแปดหก ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ดแปดสอง บัญชีเดียวกันถูกต้องครับ ลองมาดูว่าในระบบ บันทึกเลขอะไรไว้ เก้าแปดหก หรือไม่ เก้าแปดหก ครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดเจ็ดแปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสอง ครบถ้วนครับ ชื่อธนาคารถูก สาขาถูกต้อง ชื่อบัญชีถูกต้อง เลขที่บัญชีถูกต้อง ทำไมถึง ไม่สามารถจ่ายได้ในระบบบอกเลข ที่บัญชีไม่ถูกต้อง บัญชีติดเงื่อนไข มันติดเงื่อนไขอะไร นะครับ เลขบัญชีไม่ถูกต้องคืออะไร นะครับ บางครั้ง นะครับ ระบบของ เบี้ยยังชีพเนี่ย มันจะขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง บัญชีติดเงื่อนไข บัญชีผิด บัญชีปิด นะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ครับ ดังนั้นถามว่าเราต้องทำอย่างไร เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือครับ ซึ่งคาดว่าผู้รับผิดชอบงานเบี้ยยังชีพมี มือถือทุกคนครับ และ มีแอปพลิเคชัน ของธนาคารต่างๆที่ท่านใช้ นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นของธนาคารกรุงไทย นะครับ เป็นกรุงไทยเน็ก อยู่ในมือถือ ผมก็ ใช้วิธีการก็คือทดลองครับ ใส่เลขบัญชี เก้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สอง ลงไป เป็นธนาคารกรุงไทยครับ โอนเงิน หนึ่ง บาท ในระบบบอกไม่พบบัญชีครับ เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง หรือเลขบัญชีไม่มีในระบบกรุณาตรวจสอบอีกครั้ง ดังนั้น จึงต้องให้เจ้าตัวติดต่อธนาคารครับ ซึ่งทางเจ้าที่ติดต่อธนาคารนะครับ รายนี้บัญชีปิดนะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าเป็นรายใหม่ ได้รับเงินเดือนนี้เดือนแรก ดังนั้นทุกคนต้องระมัดระวัง กรณีโอนเข้าบัญชีและได้รับเงินเดือนแรกนะครับ ระวังเปิดไว้นานและบัญชีปิดครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ยังไงแล้วถ้าขึ้นว่าบัญชีมีปัญหาต่างๆ ให้ใช้มือถือเราลองโอนเงินดู เหตุการณ์แบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะถ้าเกิดเกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาของท่านคือไม่สามารถทำรายการโอนได้ ท่านจะต้องเบิกเงินอวทไปก่อน แล้วเขาจะโอนมาคืนทีหลัง ถ้าไม่เบิก ท่านก็จะต้องปล่อยให้ข้ามปี และขอทำการตกลงกับผู้ว่าเหมือนปีที่แล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ก็จะมาคุยกันเป็นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นฝากพวกเราช่วยกันตรวจสอบข้อมูลนะครับ ทั้งหมดนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆเราทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ